อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Counter Side เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิวน้องริต้านะครับ ตัวละคร SSR ตัวใหม่นะที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ ก็ต้องบอกครับว่าเป็นตัวละครที่ต่อต้านจักรกลได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ มี skill นะทั้งลดพลังโจมตีของจักรกลนะครับ แล้วก็ตัดเลือดจักรกลได้ด้วยนะ รวมถึงลดความเร็วในการโจมตีของจักรกลได้อีกนะครับ รวมไปถึงสั่งตายจักรกลได้ด้วยนะครับ นั่นแหละครับ ฟังจาก skill ภาพรวมแล้วโหดไหมฮะ นี่แหละครับก็จะเป็นตัวละครที่เอามาช่วยลง dive นะครับในระดับ สี่สิบแปด ขึ้นไปได้ง่ายขึ้น รวมถึงในการผ่าน ด่าน tier เจ็ดนะครับ อาวุธ tier เจ็ดนะในอนาคตนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการต่อสู้ใน PVP นะครับ เพื่อที่จะรับมือกับ อี โอ วัน ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ งั้นเราจะไม่เสียเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวเจาะลึกกันเช่นเคยนะ เริ่มกันด้วยที่ status พื้นฐานของน้องริต้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ น้องริต้านะครับเป็นเผ่าเคาน์เตอร์นะครับ คอสสามนะ สามารถบินได้นะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูทั้งบนบกและอากาศนะครับ status พื้นฐานของเธอนะ เลือดนะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะ พลังโจมตี สี่พัน นะครับ ค่อนข้างสูงนะ นะครับ ลืมบอกไปว่าน้องริต้าเนี่ยเป็นสาย support นะครับ สาย support ส่วนใหญ่ status จะไม่ค่อยเยอะนะ โดดเด่นในเรื่องของ skill นะครับ แต่น้องริต้าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีด้วยนะครับ พลังโจมตีให้มาถึง สี่พัน เลยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ พลังป้องกัน สามร้อย นะครับ critical รับ ห้าร้อย นะนะ ความแม่นยำ เจ็ดร้อย นะครับ หลบหลีก หกร้อย นะครับ อย่างอื่นก็กลางๆนะครับ ถือว่าดูดีนะในการโจมตีนะครับ เอาล่ะต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ skill ของเธอนะ อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นทีเด็ดของน้องลิต้าเลยนะครับ skill พื้นฐานของน้องลิต้านะ เป้าหมายสองนะครับ น้องลิต้าก็จะโจมตีนะครับจากอากาศนะ ศัตรูก็โดนสองเป้าหมายเลยนะครับ เลเวลที่สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ความแรงจะแรงขึ้นเลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะฮะ ถัดมาเป็น skill passive ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีเด็ดของน้องลิต้านะครับ damage ของการโจมตีพื้นฐานครั้งถัดไปครับ จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะสร้าง damage เป็น เอ โอ อี ด้วยนะ หลังจากใช้ skill พิเศษหรือ skill ulti แล้วนะ แล้วก็ศัตรูที่โดน damage นะครับ จะโดนลดพลังโจมตีลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกันนะ โดยที่ถ้าเกิดเป็นจักรกลนะครับ จะโดนผลนี้เป็น สอง เท่าเลยนะ นะครับที่เลเวลสอง สาม สี่นะ damage ต่อจักรกลครับแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับและที่เลเวลห้านะลด damage ที่ได้รับจากจักรกลลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่แสดงผลใน พี วี พี นะแล้วก็การโจมตีพื้นฐานที่เกิดจาก passive นะจะเป็น damage จริงนะครับและ stun จักรกลด้วยนะครับสองวินาทีเลยนะนะครับก็ตีเป็น True Defense เลยนะครับแล้วก็ stun จักรกลด้วยนะดีมากๆเลยนะครับนี่แค่ passive นะจักรกลโดนเข้าไปก็ร้องเลยนะครับเอาละครับต่อครับที่ skill พิเศษนะ cooldown สิบหกวินาทีครับเป้าหมายสองครับ skill พิเศษ skill นี้ครับริต้าจะทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับศัตรูที่โดนนะครับจะโดนตัดเลือดนะครับเป็นเวลาแปดวินาทีนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จักรกลนะครับจะโดนผลเนี้ยเป็นสองเท่านะครับเท่ากับว่าจักรกลเนี่ยโดนทีตัดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถัดมาครับที่เลเวลสอง สาม สี่นะ cooldown ลดลงหนึ่งวินาทีหนึ่งวินาทีแล้วก็สองวินาทีครับที่เลเวลที่ห้านะครับจักรกลหนึ่งตัวในระยะที่มี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะตายทันทีเลยนะยกเว้นบอสนะครับอันนี้ก็เป็น skill ทีเด็ดอีกหนึ่ง skill นะครับของเธอนะครับสั่งตายจักรกลได้เลยนะครับถ้าเลือดจักรกลเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับโหดมากๆเลยนะนอกจากตัดเลือดแล้วยังสั่งตายได้ด้วยนะครับสุดท้ายครับ skill ท่าไม้ตายนะครับ cooldown สี่สิบห้าวินาทีครับเป้าหมายสามท่านี้จะสร้าง damage เอ โอ อี ครับจักรกลนะครับจะโดนลบ buff ทั้งหมดออกนะยกเว้น buff ถาวรนะฮะและจะไม่ได้รับจะไม่ได้รับความสามารถได้รับ buff อีกนะเป็นเวลา สี่สิบห้า วินาทีเลยนะครับแล้วก็ที่เลเวลสอง สาม สี่ครับ damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับที่เลเวลห้านะครับความเร็วการโจมตีของศัตรูครับจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีเลยนะถ้าเกิดจักรกลเนี่ยจะโดนผลนี้เป็นสองเท่าเลยนะครับก็จากการดู skill ทั้งหมดแล้วนะครับโอ้โหต้องพูดครับว่าริต้าครับเกิดมาเพื่อจัดการจักรกลโดยเฉพาะเลยนะมีทั้งตัดเลือดสั่งตายจักรกลลดความเร็วการโจมตีนะครับลดพลังโจมตีของจักรกลนะครับโอ้โหครบเครื่องเลยนะเรียกว่าถ้านึกไม่ออกครับบอกริต้าครับในการต่อสู้กับจักรกลนะครับก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญอย่างแน่นอนครับในการต่อต้านจักรกลนะของริต้านะครับเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill แอนิเมชันของเธอกันนะครับมาที่ skill แอนิเมชันของริต้านะครับนี่ครับก็จะเป็น unit ลอยฟ้านะ
조용히 지켜야겠군. 교훈이 필요한가? 널 위한 거다.
นี่ครับ skill พิเศษเห็นไหมฮะศัตรูจะโดนตัด heal นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้โจมตีครบสามครั้ง passive จะทำงาน
아!
가라!
นี่ครับท่านี้ นะ ไอ้ท่าที่พุ่งเป็นแหลมๆนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่าเนี้ยนะ passive นะครับ ศัตรูจะโดนลดพลังโจมตีลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จักรกลจะโดน สอง เท่าครับ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีงามมากเลยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูท่าไม้ตายนะฮะ ดูท่าไม้ตายก่อนนะ
대가를 치를 시간.
นี่ครับ
널 위한 거다.
อัดเข้าไปครับ ความเร็วในการโจมตีของศัตรูลดลงครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จักรกลโดนสองเท่านะครับ อีกสักหนึ่งทีนะ ท่าเท่มากเลยนะครับ
대가를 치를 시간. 정신 덜 차려.
ก็จะเห็นได้ว่า ระยะค่อนข้างกว้างครับใน skill แต่ละท่าของเธอนะ โดยเฉพาะ skill พิเศษเนี่ยสั่งตายจักรกลได้เลยนะครับดีงามมาก
교 훈이 필요한가? 가라!
เอาละครับ ทีนี้มาดูของสวมใส่ของริต้ากันบ้างนะครับ ก็จาก skill ของริต้าเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ ฉะนั้นของสวมใส่ที่ดีที่สุดของเธอนะครับ ก็คือเซต cooldown นะครับ จะรีดความสามารถ skill ของเธอได้ดีที่สุดแล้วนะครับ โดยเฉพาะ skill พิเศษนะ แล้วก็ skill ท่าไม้ตายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี cooldown ก็อาจจะ ลองมองตีเร็วได้อยู่นะครับ แต่ว่าตีเร็วก็จะได้แค่ skill passive นะ ผมในส่วนตัวผมนะครับ ผมเชียร์ตัว skill cooldown มากกว่านะ เพื่อจะได้ใช้ตัว skill พิเศษกับ skill ท่าไม้ตายได้บ่อยๆนะครับ เพราะ skill พิเศษเนี่ยสั่งตายจักรกลได้เลยนะครับ รวมถึง skill ท่าไม้ตายแล้วเนี่ยลบ buff ของจักรกลนะ แล้วก็ ความเร็วการโจมตีของจักรกลลดลงด้วยนะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถึงจะเป็นศัตรูธรรมดาก็โดนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีมากๆนะครับ เอาละครับ ก็ขอมาข้ามที่ พี วี พี เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าใน พี วี อี เนี่ย อย่างที่ผมได้เกริ่นไปต้นคลิปแล้วนะครับ ริต้าเนี่ยเป็นตัวสำคัญในการลงได้ห้าสิบนะครับ ในลงด่าน ฟาวุ tier เจ็ดนะ แล้วก็ลงด่านพวก Challenge นะครับ หรือ Shadow Hall นะ นะครับ ก็ลงได้สบายๆนะครับ ในการจัดการพวกจักรกลในด่านต่างๆนะครับ ทีนี้มาพูดใน พี วี พี สักเล็กน้อยนะครับ ใน พี วี พี เนี่ย จะเอาริต้าเนี่ยใส่เข้ามาใน week ที่จักรกล ค่อนข้างใช้เยอะนะนะครับ อย่างเช่น Horizon Awake เอย Horizon ธรรมดาเอย หรือว่า Evo วัน นะครับ ในของเกาหลีเนี่ยที่แบบคนใช้เยอะมากๆนะครับ ก็เอาริต้าหยิบเข้ามาเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้จัดการจักรกลได้ง่ายขึ้นนะครับ ลำดับการลงก็เอาลงสักตัวที่สาม อะไรประมาณนี้นะครับ หาจังหวะที่แบบริต้าสามารถยิงโดนจักรกลได้ทันทีนะครับ ก็จะสามารถจะปราบจักรกลได้ไม่ยากนักนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้องริต้าใน พี พี นั้นจะโหดแค่ไหนนะครับ ในการต่อกรจักรกลนะ
교전 가능 시간 계산 완료. 변경될
조용히
무장 교체.
널 위한 거다.
얘들아,
나로
도와줘.
하지마.
초대하라요, 당신은?
교전 가능 시간 계산 완료. 변수를 제거합니다. 변수를 제거합니다.
와라.
얘들아, 도와줘.
정신 덜 차려.
리더님은
시선.
당신이에요.
경솔한 듯 하지 이건 어때?
이제 그만해요.
널 위한 거다.
놓칠 줄 알았습니까? 취약점 발견.
정신 덜 차려.
취약점 발견.
정신 덜 차려. 후회하기엔 너무 늦었어.
광역 시그널 프로그램 실행.
변수를 제거합니다.
정신 덜 차려.
정의의 방어가 있기를. 조심하세요.
에너지 방식.
로 만들어주지. 정의의 이름으로!
발검 일기.
정의는 우리에게 조용히.
스무르그 실루엣 온라인.
널 위한 것 예정.
도주를 포기하시죠.
내 차례.
일
눈 똑바로 떠야지. 치명적 발사.
괜찮았어?
우린 별의 인도를 받는. 조심히 막으렴. 도움이 필요한가? 널 위한 거다.
도망치지?
도움이 필요한가?
여기서 적을 섬멸한다.
후회하기엔 너무 늦었어. 도착했어. 처리하지.
시작도 안 했는데 터진 거야.
놓치지 않겠다.
방금 좀
물약 필요하신 분?
이제 그만해요.
우린 별의 인도를 받는.
조용히 소리를 두지 않겠어.
슬러시 한 잔씩 들고 가세요.
เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการรีวิวริต้านะครับ ผู้ที่เกิดมาเพื่อจัดการจักรกลอย่างแท้จริงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใน พี วี พี นะนะครับ จัดการ Horizon Awake ได้ง่ายดายมากเลยนะครับ การต่อสู้กับ Evo วัน ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ แต่ว่า Evo วัน เนี่ยต้องบอกว่าก็ยังเป็นตัวที่เมตาอยู่ดีนะ ถึงมีริต้าก็ไม่ได้หมายความว่าจัดการได้ง่ายๆนะครับ ก็ยังต้องแบบลุ้นกันนิดนึงนะครับ แต่บอกเลยครับว่าริต้าเนี่ยเป็นตัวที่คุ้มค่าในการเปิดหามากๆนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยความคุ้มค่าในการเปิดหานะครับ ผมบอกเลยครับว่า must have นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนมาที่ต้นคลิปนะครับ นอกจากจะเล่นใน พี วี พี จากการ Evo วัน แล้วนะครับ ใน พี วี อี นะครับ การผ่านด่านอาวุธ tier เจ็ดนะครับ ในการฟาร์มอาวุธ tier เจ็ดนะครับ ต้องใช้นะ แล้วก็ในการลงพวก Challenger อะไรต่างๆนะครับ ได้ใช้นะครับ แน่นอนนะครับ รวมถึงลง Dive ด้วยนะครับ เป็นตัว key สำคัญเลยนะ ในการทำให้การลง Dive ชั้น สี่สิบแปดถึงห้าสิบ นั้นง่ายดายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนครับ น่าจะเก็บออมสมุดฟ้าเอาไว้นะ สำหรับน้องริต้าคนนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ เตือนแล้วนะนะครับ ตัวนี้นะครับ เตือนแล้วนะครับ ใช้อย่างระยะยาวเลยนะครับ เพราะว่าอนาคตจักรกลเนี่ย นอกจาก Evo วัน แล้วยังมี Horizon Awake นะ รวมถึง Horizon ธรรมดาด้วยนะครับ ที่แบบเก่งมากเลยนะ นะ ฉะนั้นริต้าเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเอามาใช้งานนะครับผม โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรบกวนกันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงกับน้องนิต้านะครับผม โอเคครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
우리 사무소 이자율은 은행 수준으로 낮아. 그런데도 빌려간 돈을 갚지 않는 녀석들이 간혹 있지. 그때는 나도 거친 방식을 고르는 수밖에 없어.